สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 60 โปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้วจัดนะครับมาดูคู่เอกของรายการ ชัยมงคลวจันเอี่ยมนะครับเจอกับคนนี้ครับศักดิ์นรินทร์น้อยออ้วนสุวรรณครับ ชัยมงคลในสายศึกของจิตเมืองนนท์นะครับส่วนทางด้านของแดงหมอชิดครับถอดมงคลให้กับทางด้านของเจ้าศักดิ์นรินทร์น้อยออ้วนสุวรรณ ระยะหลังถอดบ่อยครับชักย่ามใจครับแดงหมอชิดหนุ่มใหญ่ใจดีจาก101นะครับ เจ้าของมวยหูชื่อดังครับ ของพันมหาชัยแดงหมอชิดคนนี้ครับเป็นคนภาค ชัยมงคลกับศักดิ์นรินทร์น้อยถือว่าเจอกันถูกที่ถูกเวลานะครับยก3ปล่อยตัวมานี่ศักดิ์นรินทร์น้อยต่อ 7-4 นะครับ รูปร่างนี่สูงยาวพอกันครับชัยมงคลก็สดขึ้นมาดีขึ้นมาครับ ล่าสุดนี่ เอาชนะคะแนนเทพสอนสิงห์เทพทักษิณสสอนสิงห์มานะครับ ก่อนหน้านั้นชนะพนมรุ้งเล็กชอพัชรพล แล้วก็ไปแพ้ศักดิ์นรินทร์น้อยออ้วนสุวรรณคนนี้ครับ ศักดิ์นรินทร์น้อยนี่หายไปนานเลยครับ ชนะพนมรุ้งเล็กชอพัชรพลในไฟล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 9 เมษายนนะครับ ก่อนหน้านั้นก็หายไปนานพอสมควรไม่ค่อยจะมีแมตช์การแข่งขันมากเท่าไรนักนะครับผุบผุบโผล่มาหายหายครับกรรมการผู้ชี้ขาดกรรมการชุมพลอินตยศ117 ปอนด์ครับมวยคู่นี้ แข้งซ้ายของชัยมงคลครับศักดิ์นรินทร์น้อยเดินชนถึงตัวชกกันมาแล้วนะครับเป็นศักดิ์นรินทร์น้อยเนี่ยครับเป็นฝ่ายเอาชนะชัยมงคลมาแต่ภาคนี้ของชัยมงคลนี่แจ่มครับ สดใสซาบซ่าครับ กระทุ้งเข่าขวาไปเจอซ้ายของชัยมงคลครับตีขวาครับศักดิ์นรินทร์น้อย ปออ่าวทะเลบางเสร่เดิมนะครับชัยมงคลครับแข้งขวาสูงครับศักดิ์นรินทร์น้อยแบบเดินไม่กลัวนะครับก็เคยชนะมาแล้วนะครับย่ามอกย่ามใจหรือเปล่า แข้งซ้ายของชัยมงคลครับเจอขวาของศักดิ์นรินทร์น้อยขวาตามไม่โดนครับโยนเข่าขวาครับศักดิ์นรินทร์น้อย ฟันศอก ตีเข่าขวาครับแข้งขวาตามเข้าให้ แข้งขวาสูงครับ ประสานแข้งและก้นจำเบ้าครับเสียทรงเล็กน้อยครับ ต่อยลำตัวครับศักดิ์นรินทร์น้อยโต้ด้วยแข้ง แข้งซ้ายครับชัยมงคล นี่ครับแข้งซ้ายชัยมงคลสองแข้งสามแข้งไปแล้วครับ เตะพับใน โยนเข่าขวาครับศักดิ์นรินทร์น้อยเสียบขวากลางยอดอกเลยครับเนี่ยครับหมดยกหรือเปล่าครับ หมดยกครับ ยอดค่าดูค่าชมในศึกจิตเมืองนนท์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เก็บได้ 718,720 บาทนะครับชาวต่างชาติ 69 คนครับ ยก 4ครับปล่อยตัวมาครับศักดิ์นรินทร์น้อยยังต่ออยู่ 2-1 นะครับ เดินอัดด้วยแข้งครับแทงด้วยเข่า ชัยมงคลตั้งแขนแดนสู้เจอศอกขวาของศักดิ์นรินทร์น้อยโอ้โหแทงขวาสูงครับนี่ครับ แหลมแหลมแทงเจ็บๆทั้งคู่ครับ ป้องกันไว้ก่อนครับชัยมงคล ศักดิ์นรินทร์น้อยตีเข่าฟันศอกซ้ายมาครับ มาหลายทางเหมือนกันครับ ล้มไม่ล้มล้มไม่ล้มไม่ล้มแยกออกมาครับ โยนเข่าขวาครับ เสียบขวาไป แทงซ้ายแล้วก็ขวางไว้ ตีเข่าขวาครับเสียบเข่าขวาไปครับชัยมงคล ทีต่อทีครับ เนี่ยครับแล้วแหลมแหลมยาวๆครับ เนี่ยครับเร่งตีขวาครับชัยมงคล จับดีแล้วตีซ้ายครับ ศักดิ์นรินทร์น้อยก็เสียบซ้ายคืนเสียบขวาไป เจอศอก อู้หุย เสียบขวาสวย เสียบซ้ายตามครับเสียบซ้ายอีกทีหนึ่ง นี่ครับเองทีค่าทีครับชักจะมี อาการยุบให้เห็นครับชัยมงคลครับ ตีเข่าขวาครับศักดิ์นรินทร์น้อย โอ้ขย่มดีครับมีวินาทีทองครับประสบการณ์ก็พอกพูนขึ้นมาเรื่อยครับศักดิ์นรินทร์น้อยครับ อาทีขวาไหมครับชัยมงคล ศักดิ์นรินทร์น้อยไม่สนครับชนเสียบซ้าย เทแล้วครับ มั่นใจแล้วครับมั่นใจแล้วเดินขย่มครับเนี่ยครับพอทำได้ทำให้ขาดครับนักมวยครับ เลี้ยงไว้ทำอะไรครับเลี้ยงไว้ให้เขาอัดเราคืนเหรอครับ แทงขวาเสียบเข่าขวามาครับ ตีไม่ตีตีเข่าขวาไปครับ ถีบขวาไว้ แทงขวาครับ เหน็บขวาไปขวาครับ ขวาอีกดอก ถีบไปครับ เนี่ยครับถึงตัวตลอดศักดิ์นรินทร์น้อย โอ้โห ยกเดียวนี่ผ่านฉลุยเลยครับดูอาการของนักมวยก็ทราบ เอาจนคู่ชกหมดแรงนะครับแบบไม่ต้องมาเถียงกันอีกเลยครับในยกสุดท้ายครับ ชาวต่างชาติแม้ว่าลิงไซด์จะมีแค่69คนแต่ว่าชั้น2ชั้น3ก็ขึ้นไปกันเยอะนะครับ มีความแตกต่างในเรื่องของราคาครับ81ครับ อยู่ที่ศักดิ์นรีน้อยออ้วนสุวรรณนะครับที่เคยเอาชนะมาครับได้เปรียบอยู่ครับ ชัยมงคลต้องเสี่ยงหมัดแล้วครับ จะว่าไปแล้วนี่ ศักดิ์นรีน้อยก็ไม่ใช่มวยชอบหมัดนะครับ โดนต่อยนับน็อกมาก็หลายครั้งแล้วครับ แต่ว่าชัยมงคลเองไม่ใช่มวยหมัด หมดยกสุดท้ายครับ ขอโทษขอโพยซึ่งกันและกันนะครับเดินแทบจะไม่ออกครับ เนี่ยครับคุยกันกระหนุงกระหนิงครับประหนึ่งว่าพบ เจอกันรักแรกอะไรประมาณนั้นนี่เป็นรักที่สองนะครับเพราะว่าเจอกันมาก่อนหน้านี้หนึ่งครั้งครับ ชุมพลอิตายศครับรวบรวมคะแนนและก็ชูมือไปที่ทางด้านของศักดิ์นรินทร์น้อยออ้วนสุวรรณนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของชัยมงคลวอจันเอี่ยมไปอีกครั้งหนึ่ง